กดแล้วเนี่ยกดแล้ว
สวัสดีพี่น้อง อันบงกช แชนแนลเด้อค่ะมื้อนี้อัน ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายในเด้อให้เว้าอันที่แรกซะก่อนมื้อนี้มาแกงอันหน่อไม้มากินข้าวบ้านผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้ก็เลยอันมาแกงหน่อไม้ใส่ผักอีลอกนี่แหละค่ะ อย่าว่าอันอยู่เยอรมันบ่ได้กินเด้ออยู่เยอรมันก็ได้กินอยู่นี่มันบินมาค่ะบินมาจากเมืองไทย เด้อสิแกงสู่กินมื้อนี้ล่ะ สิมาแซ่บๆนำกัน มาอัน แกงหน่อไม้ใส่อีลอก ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้อง ในหม้อฟดอากๆอยู่นี่ ภาษาอีสานเอิ้นฟดเด้อภาษากลางเดือดเนาะค่ะเนาะอันคือว่าพี่น้องเพิ่นมีหลายภาษาการภาษากลางเรียกว่าหม้อกำลังเดือดนะคะภาษาอีสานหม้อกำลังฟดค่ะกำลังฟดค่ะ <laughs> ใส่ผักอีลอกละบัดนี้ <laughs> อีลอกเพิ่นลวกไว้ให้แล้วค่ะย่านมัน เดี๋ยวมันสิ เละก็เลยให้หม้อเดือดซะก่อนจั่งสิเอาอีหลอกใส่อีหลอกนี่บินมาจากเมืองไทยนะคะบินมาจากสกลนครค่ะ โอ้ยคือสิแซ่บแฮงมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านขึ้นฮอดผู้ใหญ่บ้านเลยโทรหามาแกงหน่อไม้ใส่อีหลอกกินว่าซั่นก็เลยมามื้อนี้ กินข้าวนำกันจักหน่อย สิเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังสู่พี่น้องนั่นล่ะ เบิ่งนั่นล่ะ เฮ็ดอิหยังบ่เป็นจักเทื่อเพิ่นก็เลย ให้มา ซุมนุมกันแล้วก็ดูแลลูกบ้านนะผู้ใหญ่บ้านกับผู้ซอย เดี๋ยว ให้มันเดือดอีกสักก่อน ใส่ผักอีตูใส่ข้าวเบื่อรอบสุดท้ายแล้วก็ชิม แล้วก็ สุดท้ายนี่ข้าวเบื่อนี่ต้องใส่สุดท้ายนะเพราะว่ารู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่ามันเปรี้ยวถ้าใส่ก่อนมันใส่พร้อมมันนี่ซ้ำมันอันนี้มันสิสม ยายว่าบ่ให้ใส่พร้อม บางคนเขาตำบักพริก บางคนเขาตำพริกตำข้าวเบื่อใส่กันเลย เนี่ยผู้ไทยเนี่ยเขาไม่ตำพริกใส่ข้าวเบื่อนะคะแกงหน่อไม้เขาตำข้าวเบื่อเฉพาะข้าวเบื่อทุกคนรู้จักข้าวเบื่อไหมก็คือข้าวเหนียวที่แช่แล้วก็ไปโขกโขกแล้วก็มาใส่น้ำเนี่ยแล้วก็มาใส่แกงหน่อไม้ คนภาคกลางเขาอาจจะเรียกแกงเปิดหรือแกงอะไรก็ไม่รู้นะคนอีสานเขาเรียก แกงหน่อไม้ใส่ข้าวเบื่อในแกงธรรมดาเนี่ยแต่ว่าข้าวเบื่อนี่จะต้องใส่ทีหลัง เพราะว่า ข้าวเบื่อสุกแล้วก็ยกลงเลยเพราะว่าถ้าใส่นานข้าวเบื่อมันจะเปรี้ยว อย่าลืมนะว่าข้าวเหนียวนี่มันมีคาร์โบไฮเดรตแป้งและน้ำตาลเยอะ ถ้าใส่นานแล้วมันจะเปรี้ยวก็เหมือนเราทำปลาส้มทำอะไรเนี่ยเราต้องใช้ข้าวเหนียว รสชาติมันจะแซ่บกว่าใช้ข้าว หอมมะลิ โอ้ยเป็นแต่แซ่บเด้อพี่น้องมาเด้อ มากินนำกัน อยู่เมืองนอกก็ฮักแพงกันจังซี่ล่ะมาอยู่นำกันก็หาอิหยังมาสู่กันกิน โอ้ยมาซีมซอยในเด้อพี่น้องบ่ทันได้ใส่โอ้ยเหี่ยอีกแล้ว ใส่ข้าวเบื่อแล้วก็ซีมเลย ซีมแล้วก็ปรุงเลยนะยกลงเลยนะ โอ้ย โอ้ย <laughs> ใส่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดนางฟ้า ใส่ผักอีลอก ใส่ซี่โครงหมูพี่น้อง ปลาแดกอยู่บ้านคือหอมเด้ ใส่จักกระบวยจังสิแซ่บนะ ใส่กระบวยหนึ่งซะก่อนบ่ กระบวย โอ้ย <laughs> พี่น้อง เค็มปลาแดกก็เอาคืนบ่ได้นะ พ่อใหญ่ฮ้ายขนาดเด้นี่ อยู่เมืองไทยสมัยเป็นเด็กน้อย ป่นปลาให้เพิ่น เพิ่นว่าพ่อว่าบ่ให้เฮ็ดเค็ม พ่อว่าบ่ให้เฮ็ดเค็ม ว่าซั่น ว่าเค็มแล้วมันเอาคืนบ่ได้ ซั่นแล้วว่า คันจืดแล้วมันจังเติมได้ ว่าซั่นว่า คันเค็มเนี่ยเอาคืนบ่ได้เลยนะ ลาวว่า โอ้ย หม้ออันนี้ขนาดเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ หัวใจค่ะ ดวงใจนะคะเนี่ย เบิ่งเอาเด้อนี่วันที่ ปลูก แล้วก็มาตัด แล้วก็มาลวกไว้ แล้วเข้าช่องฟรีซไว้นี่ล่ะค่ะ วันที่ บ่แม่นธรรมดาเด้ ชีวิตเมืองนอกก็ยากอยู่ อันนี้เนี่ยแพงส่ำกันกับทองคำค่ะ ไปหาซื้อบ่ได้ก็สิยาก อันนี้ก็เลยต้องลวกแล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ก็ยามมาใส่นี่ ใส่มันสองก้อนโลดนะ มันจั่งหอม